สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนสู่ Red Robot รายการที่จะมาอัปเดตทุกเรื่องราว ข่าวสารในวงการฟุตบอลแบบเจาะลึก และวันนี้แน่นอนครับ เราจะมาเกาะติดสถานการณ์ล่าสุดของสโมสร ที่เป็นที่รักของแฟนบอลทั่วโลกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันครับ สำหรับวันนี้วันที่ 9 สิงหาคม 2025 ต้องบอกว่ามีประเด็นร้อนๆ ให้เราได้พูดคุยกันเยอะเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะที่ดุเดือด แมตช์อุ่นเครื่องนัดสำคัญกับฟิออเรนติน่า และที่สำคัญที่สุดคือการกลับมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งของตำนานผู้รักษาประตูอย่างดาบิด เดเคอาครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของกุนซือรูเบน อโมริม ดูเหมือนว่าจะเอาจริงเอาจังกับการเสริมทัพมากๆครับ ในซัมเมอร์นี้เนี่ยทุ่มเงินไปแล้วกว่า 214 ล้านปอนด์ โดยเฉพาะการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุก และดีลใหญ่ล่าสุดที่แฟนบอลเฮกันลั่นก็คือ การคว้าตัวเบนจามินเซสโกกองหน้าดาวรุ่งฟอร์มแรงมาจากแอร์เบไลป์ซิก โดยค่าตัวสูงถึง 74 ล้านปอนด์ เซ็นสัญญากันยาวๆ 5 ปีเลยทีเดียว และที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นคือ วันนี้จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนเกมกับฟิออเรนติน่าด้วยครับ ต้องรอชมกันเลยว่าฟอร์มจะจี๊ดจ๊าดแค่ไหน นอกจากนี้ยังมีข่าวลือเข้ามาอีกนะครับว่ายูไนเต็ดยังเล็งมิดฟิลด์ตัวรับอย่างคาร์ลอส บาเลบาของไบรตันอยู่ แต่ดูเหมือนว่าทางไบรตันจะยังไม่รีบร้อนขายนะครับ ส่วนอีกกระแสที่น่าจับตาก็คือ การเจรจากับ PSG เพื่อดึงตัวจานลุจิ ดอนนารุม่าซึ่งข่าวว่ามีการกำหนดราคาค่าตัวกันไว้แล้วด้วยครับ ส่วนฝั่งขาออกที่น่าใจหายใจคว่ำที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นข่าวของอเลฮันโดร กานาโช ปีกดาวรุ่งของเรา ที่มีข่าวว่าเชลซีกำลังให้ความสนใจอย่างหนัก โดยยูไนเต็ดตั้งค่าหัวไว้สูงถึง 50 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าสุดท้ายแล้วดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ประเด็นต่อมาที่เราจะคุยกันคือเกมนัดต่อไปครับ วันนี้เลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงเล่นเกมกระชับมิตรปรีซีซั่นนัดสุดท้าย พบกับทีมแกร่งจากกันโชเซเรียอาอย่างฟิออเรนติน่าที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เวลาประมาณ 18:45 น.ตามเวลาประเทศไทย เกมนัดนี้มีความสำคัญมากนะครับ เพราะเป็นเหมือนการทดลองทีมชุดใหญ่ครั้งสุดท้ายของรูเบน อมูริม ก่อนที่ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025 ถึง 2026 จะเปิดฉากขึ้น แฟนบอลก็ให้ความสนใจกันอย่างล้นหลามครับ ตั๋วขายไปแล้วกว่า 60,000 ที่นั่ง บรรยากาศในสนามคงจะคึกคักน่าดูเลย และไฮไลท์สำคัญของวันนี้เลยก็คือ การกลับมาของดาบิด เดเคอาครับ นี่คือครั้งแรกที่ de gea จะกลับมาเหยียบสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในฐานะคู่แข่ง หลังจากที่เขาย้ายไปอยู่กับฟิออเรนติน่าเมื่อปี 2024 อย่างที่ทราบกันดีว่าการจากลาของเขากับสโมสรเมื่อปี 2023 เนี่ย มันไม่ได้สวยงามนัก มีความผิดพลาดเรื่องสัญญาเกิดขึ้นทำให้เขาไม่ได้มีพิธีอำลาอย่างที่ตำนานสโมสรคนหนึ่งควรจะได้รับ หลังจากที่รับใช้ทีมมานานถึง 12 ปีเต็ม ลงเล่นไป 545 นัด เก็บไป 190 คลีนชีต ดังนั้นในวันนี้ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจัดพิธีพิเศษก่อนเกม เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับ de gea ในฐานะตำนานของทีม เป็นการมอบการอำลาที่สมศักดิ์ศรีที่เขาควรจะได้รับมาตั้งนานแล้วครับ ตัว de gea เองก็ดูตื่นเต้นนะครับ เขาโพสต์ข้อความลง X ว่า United Road see you Saturday แถมยังมีการตอบกลับข้อความของบรูโน่ เฟร์นันเดสแบบกวนๆ น่ารักน่ารักด้วย และภาพที่น่าประทับใจที่สุดก็คือ การที่เขาได้กลับมาพบกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน คนที่ดึงตัวเขามาสู่โรงทำหลำแห่งฝันนี้อีกครั้ง แม้ว่าหลายคนจะมองว่าการตัดสินใจปล่อย de gea ไปในวันนั้น เป็นเรื่องที่ถูกต้องในเชิงแท็กติกฟุตบอล เพื่อเปลี่ยนสไตล์การเล่นของผู้รักษาประตู แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า การอำลาครั้งก่อนมันไม่สมศักดิ์ศรีจริง ๆ ดังนั้นในวันนี้จึงเป็นโอกาสดีที่แฟนบอลจะได้ต้อนรับ และขอบคุณตำนานคนนี้อย่างอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือข่าวสารทั้งหมดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ น่าติดตามทุกประเด็นจริง ๆ กดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ